คุณพี่ครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
มากรุงเทพ พี่เป็นทำเป็นอาชีพเหรอครับ ทองคำเปลว
เป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริม อันนี้ไปแปะตามตามโบสถ์หรือว่าตามองค์พระ
ไม่ไม่อ่ารับแปะที่บ้านนะคะเป็นพระพุทธรูปพระเครื่องพวกนี้
อ๋อ แล้วพี่ใช้ทองเป็นตาแบบนี้ไหม เป็นตานี้ไหม
เอ่อไม่ไม่คนละร้านกันค่ะอันนี้
คนละร้าน มีหลายร้านที่เราซื้อ
ใช่ คือ มีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งที่ซื้อแผ่นทองประจำเขาเป็นกิมซัว
ทองที่พี่แปะเนี่ย พี่ใช้ทองกี่เปอร์เซ็นต์แปะครับ
ซื้อจากที่ร้านเขาบอกว่าเป็นกิมซัวเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
กิมซู เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่
นะครับ แล้วไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมในนี้
มีบ้างเพราะว่าช่วงแรกๆจะใช้เป็นทองเก้าหกจุดห้าค่ะแล้วช่วงหลังก็จะเป็นกิมซัว
อ๋อ เหรอครับ เจ้าแรกที่ที่ทางร้านช่วยหลอมไปเนี่ย เอ่อ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยใช้ทองอะไรนะครับ แต่เขาก็บอกเหมือนพี่นะ
อืม
ว่าเป็น เก้าสิบหกจุดห้า กับทอง เก้าสิบเก้า
ค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้จะได้พิสูจน์แล้วว่าครั้งที่สองนะครับ ของทางร้านนะครับ ที่จะได้หลอมออกมาแล้วว่าเป็นทองอะไรนะ คุณพี่เอามาเยอะมาก อันนี้เป็นแผ่นเงินเหรอครับ
ทำเงินค่ะ
อันนี้เงินนะไม่ใช่ทองนะ ผมว่าถ้าเราเอาไปแปะเนี่ย ถ้าเราเอาไปแปะทำอย่างอื่นเนี่ย น่าจะมีคุณค่ามากกว่านะครับ ด้วยเงินกับทองเนี่ยค่ามันต่างกันเยอะนะครับ กลัวพี่ไม่ได้ไม่ได้น้ำได้เนื้อนะครับ พี่คิดว่าที่เอามาจะได้สักกี่บาทครับ ถึงนี้
คิดว่าห้าพัน
ถึงเลย คิดว่าห้าพัน
ห้าพันหมื่นหนึ่งประมาณนี้
ห้าพันหมื่นหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักก่อนหลอมกันพร้อมถุงเลยนะ
ค่ะ
อันเนี้ยช่างนะครับ และทีมงานผมเนี่ยได้ใส่นะครับเพ่งแซนะครับ แล้วก็ได้ใส่ตัว บอแลกเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำในกระบวนการหลอมให้นะครับ ทุกกระบวนการนะครับที่ต้องได้ดูนะครับ วันนี้ พี่ครับลองจับดู ลองจับดู เพราะว่าตอนแรกที่ที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ พวกเพลงแซนะครับ เราก็จะไม่เราจับไม่ได้มันจะติดมือใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ ผมว่า เอ่อ น่าจะน้ำหนักเนี่ยมีนี่ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกสิ่งสกปรกเยอะเลยนะครับ นะครับ มีห่อทิชชู่นิดนึง มาดูกันครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะ อ่าเอ็กซเรย์นะครับทะลุถุงพลาสติกนี้เลยนะครับแล้ว กราฟทองขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นทอง เก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้แค่เอ็กซเรย์ผ่านถุงนะครับ ผ่านผ่านถุงพลาสติกนะครับ ได้เก้าได้ได้เก้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับ ผมหวังว่าจะเหลือเยอะ เป็นไง เป็นความรู้ไหมครับทุกคน นะครับ โอ้โห ลุ้นๆกันนะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วเคสเนี้ยผมจะละเอียดมากขึ้นด้วยด้วยการที่เรามีเวลานะครับ ที่จะให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ ว่าทองคำเปลวเนี่ยที่พี่นำมาเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ด อ่าโทษที เก้าสิบหกจุดห้า ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเวลาหลอมมาเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์นี้จริงหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการหลอมแล้วนะครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ลุ้นค่ะลุ้น
หลุนอยู่ตอนนี้ละลายไปแล้วยุบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มลุ้น ค่ะ
เป็นก้อนไหมครับช่าง มีนะ ประเมินไว้เท่าไหร่ช่าง เกือบบาทมีโอกาสเกือบบาทเลยนะ ว้าวสวยงามมากเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ผมลดแสงให้ มีน้ำค่อนข้างเยอะเลย นะครับเป็นน้ำค่อนข้างเยอะเลย ถึงบาทไหมเอ่ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ใส่ดินประสิวช่วยไหม ไม่ต้องนะเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงนะครับ โอเคครับ
นิดเดียวเองนะ นิดเดียวเองนะ
แค่แค่กำเดียวเองนะฮะทองคำเปลวนะครับต่อไปเนี้ยเขาจะแห่มาขายร้านผมปะเนี่ย นะครับ เรียบร้อยครับหลอมแล้วครับ ก็เสร็จออกมาแล้วครับในกระบวนการนะครับออกมาเป็นเม็ดแบบนี้ นะครับ สีค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับสีสวยอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักหน่วงๆนะครับ พี่อึ้งไหม
อึ้งค่ะ
รวมมาเป็นก้อนนี้จับยังครับ อ่ะลองดู
อุ้ยหนักนะ
หนักไหม
หนักหนัก
หนัก ถึงบาทไหม
ไม่ถึงหรอก
<laughs> ไม่ถึง นะครับจากทองคำเปลวครับมาแล้วครับเซตที่สองเนี่ย เทคเนี้ยนะครับเราได้ดูทุกกระบวนการเลยนะครับตั้งแต่พี่เอามานะครับแล้วเราก็ได้ทำให้แล้วพี่ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับมาดูกันครับว่าเปอร์เซ็นต์จะออกมาเท่าไหร่นะครับ ว้าวเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าทองที่พี่แปะเนี่ยมีคุณภาพนะครับ
ถือว่าโอเคนะกับผงทองที่คนอื่นไม่ค่อยให้ความสนใจกันแต่ว่าเราได้เก็บสะสมมาเนี่ยวันหนึ่งมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินได้ มันมีทยอยใช้ไปบ้างระหว่างที่เรารับรับทำงานนะคะ
นะ อ๋อก็คือที่ที่เป็นผงก็เราก็ย้อนกลับไปใช้ยังไงนะครับ
เอ่อจะไปอุดรอยรั่วนิดๆหน่อยๆพวกนี้ค่ะ
อ๋อเป็นงานซ่อม
ใช่นิดๆหน่อยๆให้เบลถือไปถืออะไร
อืม น้ำหนักออกมาแล้วครับ เก้าจุดสี่หก นะครับอืม work มากนะครับ ยินดีด้วย พี่คิดว่าได้กี่บาทตอนนี้ จากหนึ่งหมื่นนี่จากสี่ห้าพันที่พี่ตั้งไว้นี่เกินไปแล้วนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวคิดเงินนะครับ
ค่ะ
พี่ครับ ทุกกระบวนการนะครับ หลายๆท่านได้นั่งอยู่ตอนนี้นะอึ้งกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ตอนที่พี่เอาทองคำเปลวมานะครับ เป็นถุงนะครับ ตอนนี้มาเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะครับ มาเป็นก้อนแบบนี้แล้ว แล้วน้ำหนักก็ดีด้วย เปอร์เซ็นต์ก็สูงนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะ เมื่อกี้นะครับ พี่ พี่เก็บมากี่ปีครับ
หลายปีอะค่ะหลายปีสัก
หลายปีสัก
ห้าหกปี
ห้าหกปี พี่ทำอาชีพนี้มานานยังครับ อาชีพแปะแปะทอง
นานแล้วค่ะทำเป็นงานอดิเรกงานเสริมนะคะ
งานเสริมคือเราเราเป็นช่างแปะทองก็คือเราไปเรียนรู้แล้วก็ทำเสริมขึ้นมานะครับ
ใช่ ค่ะ
เป็นอาชีพ แล้วพี่ก็ได้เก็บเนี่ยทองคำเปลวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ พี่ได้ราคานี้นะครับ
โอ้โห
เยอะไหม
เยอะค่ะ
จากที่พี่บอกว่า สี่ถึงห้าพัน ผมเลยบอกว่าเอาสักหมื่นหนึ่งดีกว่า
อืม
นะครับ ตอนนี้นะครับได้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ได้เยอะมากนะครับ กับน้ำหนัก เก้า กรัม นะครับ
เยอะค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
คุ้มไหมครับที่มา
คุ้มค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับทางร้านนะโมบ้านช่างทองครับ
ก็รู้สึกดีมากดีใจแล้วก็ คือ ดีใจอะค่ะที่ที่ที่รับ
ที่รับทำให้
ใช่ค่ะเพราะว่าน่าจะหาร้านแบบนี้ยากอยู่แล้วก็เจ้าของร้านก็โอเคมากเลย
ครับ อืม
เวลคัมมาก
แล้วทุกกระบวนการเป็นยังไงบ้างครับ โปร่งใสไหมครับ
ๆโปร่งใสค่ะ
ครับ น้องๆ แล้วก็ทุกคน
น่ารักมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ที่มาให้เรานะครับ ได้ได้อ่าได้เรียนรู้ด้วย แล้วก็อ่าเพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าทองคำเปลวเนี่ย ขายได้
ค่ะ
นะครับ อย่าทิ้งนะครับ ไม่ใช่ที่ทองคำที่ปิดปิดในในที่เขาไปไหว้พระกันนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อันนี้จะเป็นทองคำอ่าอย่างนั้นอ่ะทองคำวิทยาศาสตร์ แต่อย่างเงี้ยเป็นทองคำแท้เลยนะครับนำแปะแปะทองนะครับ
ค่ะ
เป็นทองแท้นะครับ ก็ขอบคุณพี่มากๆนะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายเงินตอนนี้เลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับผม